ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องนิวจิตสัมผัสนะครับผม
สวัสดีค่ะโค้งสุดท้าย
ครับ
มือนั้นก็ไปจุดธูปได้048เนาะกลางวัดล้าง
ครับผม
งวดที่แล้วก็เข้าเลขธูปที่เพิ่นจุดนั่นแหละ
วัน อ่า
30
วันนี้น้องนิวมากราบปู่เวทนะครับผม
ก็เลยขออนุญาตเด้อค่ะเพิ่นรอเพิ่นฝันก็เลยขออนุญาตทายข้ามจากปูนะคะ
ครับ อ่า
ฝันว่าจังไดก็ครับมาย่ำล่าสุดเลยโค้งสุดท้ายเลย
ฝันเห็นรถเจ้าของครับรถ ยางรั่วครับ
อืม
ยางแตกรถยางรั่วยางแตก
รถยางหัว รถมอเตอร์ไซค์บ่ค่ะ
ครับรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ยางรั่วยางแตกฝันย่ำหลังจากปล่อยเลขมาเนาะ รอบแรกนี่ก็105เนาะค่ะน้องนิว97นะคะตัวรอง67แล้วก็87ไปจุดธูปกลางปราสาทมือนั่นก็048 FC เพิ่นว่า เพิ่นเห็นไหมบางคนเห็นผีว่าซั่นเพิ่นมีจิตสัมผัสไหม
อืม อืม
น้องนิวสัมผัสได้บ่ เพิ่นว่ามีผียืนอยู่หันผู้ชายว่าซั่น
ครับ
หลังจากมื้อนั้นเลยมาฝันอีกบ่ค่ะ
ฝันยังไงครับทีนี้
ก็ฝันเห็นรถนี่แหละครับฝันเห็นรถ
โอ
ได้ขี่บ่
้
ครับขี่ครับขี่แล้วยางแตกครับ
ยางหน้าหรือยางหลังครับ
ยางหลังครับ
ยางหลัง
ครับ
ระเบิดเลย
ขับระเบิดเลยครับ
วัดแตกถือว่าแตกสามพุ่นละเนาะ
โอ้จะไปแตกแล้วบอก
ดังระเบิดพุ่นแล้วนี่ ถือว่าฝันดีทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันยางระเบิดนี่ตัวใดค่ะ
76ครับ
6
76
6จักโต
63 63โตครับ
7666อ้าวมันคือตัวร่องเพิ่นปล่อยค่ะ
อืม
97หอนหัวเป็น67
เลขทะเบียนรถคือ7666
ครับ
อืม
ฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะตั้งแต่
ฝันเทื่อเดียวครับฝันรอบเดียวครับ
หลังจากกลับวัดล่างบ่อุปอ
ครับ
แม่นบ่
ฝันวันไหนครับ
ฝันเมื่อวันก่อนเนี่ยครับ
วันก่อน
หลังจากกลับมาแล้ว
โอ้
ว่าแม่นภูมิเพิ่นกลับมาบอกบ่น้อเนาะ
ครับ หยิบได้ยินข่าวว่าไปหยิบลอตเตอรี่มาตัวไหนครับผมในมาโชว์หน่อยฮะ
นี่ครับได้ไปแล้วครับ
มื้อนี้หยิบมาแล้ว
หยิบมาแล้วครับ <laughs> มากระจัดเลยครับ76
76
เป็นอย่างนี้217 776ปาดรางวัลที่
อืมชอบตัวนี้แหละครับ
ครับชอบครับ
หนึ่ง
ชอบ76นี่แหละครับ
ชอบครับ
สำหรับน้องนิวนะครับผม76นะฮะ
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อล่ะน้องนิวทะเบียนรถ66ก็เป็นได้เด้ ยางท้ายหรือยางหน้า
ยางหลัง
ย่างหลังครับย่างหลัง
ก็อย่าลืม66เด้อล่ะเนาะ
66เนาะ
อย่าลืมเด้อล่ะ66เลขเบิ้ล
ครับ แนวทางของน้องนิวนะครับผมมีเซนส์นะฮะสามารถ เห็นผีก็เห็นใช่ไหม
เคยเห็นบ่ค่ะ
เป็นบางครั้งบางคราวครับ
โอ้
เห็นแบบไหนค่ะ
เอา
เห็น
อ่ะ
แวบๆครับบ่ได้จังๆเห็นผ่านๆครับ
ครับสมัยก่อนนี่เคยบวชมาแล้ว
ครับบวช
เห็น
อันนั้นคือว่า ผมนอนอยู่กุฏหลังป่าช้าครับ
เออ เออเออเออ
กุฏที่ว่าผมนอนอยู่นี่ก็เอาฝาโลงมาตีครับ
โอ้
อืม
ครับทุกวันพระวันอะไรก็ครับ ทั้งคืนครับ อ้อมเดินอ้อมกุฏมั่งเคาะประตูมั่งนู่นนี่ครับ เจอบ่อยครับ
คือกุฏินี่คือเอาฝาโลงเนี่ยมาตีปิด
ใช่ครับเอาฝาโลงมาตีถ้าเป็นกุฏ
โอ้
เอาฝาโลง เฮ้ยอันนี้เรื่องอีดีบ่ <laughs> กล้านอน
เออ
ครับ <laughs> นอน
ก็
เพิ่งรู้นะค่ะเอาฝาโลงนี่บ่ค่ะ
ใช่ครับ
มาตีเป็นกุฏ
ครับ
ไว้ทะนอน
ครับ
คือน้องนิวเคยบวชดนบ่ค่ะ
2 เดือนครับ บวช2 เดือนครับ
อืม
เพิ่นก็บอกเลยว่าเอาโลงนะมาตีเป็นกุฏให้นอน
ครับ
แล้วก็เป็นจังไดบ่ค่ะ
ก็ทุกวันพระครับเขาก็มากวนนะครับ มากวนมาเคาะประตูมาเคาะฝาโอ่ง
โปกๆเลย
ฝาโอ่งหน้ากุฏครับ
เพิ่นให้
ผีเนี่ยครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าอะไรมาเคาะแต่ว่าผมไปเปิดประตูไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรครับว่าทุกวันพระผมก็จะสวดมนต์ทำวัดก่อนนอนทุกวันครับ
โอ้ อ๋อ
เอ้า เพิ่นบ่ให้เลขบ่ค่ะ
นั่นก็บ่ได้ให้เลยครับ
มีแต่มากวนซื่อๆหรือว่า
ครับกวนอย่างเดียวครับ
เฮาบ่ได้ขอเนาะช่วงนั้น
ครับ
โอ้ยขนคิงลุก เจอตลอดเลยระหว่าง 2 เดือน
ครับเจอตลอด ครับ
ก็คือมีจะมีเซนส์มาตลอด
ครับ
บอกเลขก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ครับ
โอ
แต่ว่าหันบ่เห็น้เป็นโต
บ่เห็นครับบ่เห็น
สิมาแบบเสียงจังซี่บ่ค่ะ
แม่นครับมาแบบเสียง
มื้อไปวัดร้างก็ได้กินบ่น้องนิว
ได้ครับได้
เป็นกินแบบใด
กลิ่นเหม็นสาบจักหน่อยครับ
อืม
ไปนำกันก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
น้องนิวจิตสัมผัสนะครับผม
แต่เบิกทรัพย์บ่ได้กินมื้อนั้น เลขชอบสรุปโค้งสุดท้ายคือ7667บ่แม่น67ว่าดึงไว้
ครับ
หรือ7676พี่น้อง776ท้ายลอตเตอรี่
776ใช่ไหมครับ
เพื่อ FC อยากดึงน้ำน้อง
ครับ
อ๋อคือน้องนิวเนี่ยชอบ76เลยใช่ไหม
นิว
ชอบครับชอบตัวนี้ครับ
โอ้ครับผม น้องนิวจิตสัมผัสนะครับผม776นะครับ
ถ่ายมันเนาะเพื่ออยากดึงน้ำ776รู้สึกว่าจะเป็นเลขเบิ้ลนะวันนี้
แนวทาง
เคยฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์บ่ค่ะ เคยฝันเกี่ยวรถคันนี้บ่
ฝันบ่อยครับฝันเห็นรถบ่อยครับ
ออกบ่สุเทื่อ
มีออกอยู่งวดนั่นหรือเปล่าครับ
อืมมีออกงวดหนึ่ง
ครับมีออกอยู่งวดนึง
สามโตเลย
ครับ
โอ้คันฝันคือจะออก วงกลมไว้เลยเนาะ766ให้ FC ไปตัดเอาเป็นทะเบียนรถ
น้องนิว จะเน้นตัวไหนให้ FC ทางบ้านบ้างครับผมคือชุดเน้นเลยที่น้องนิวชอบเป็นพิเศษเลยครับผม
เน้นเลขนี้แหละครับเน้นเลขธูปกับเน้นเลขรถนี่แหละครับทะเบียนรถนี่แหละครับ
อืมทูบนี่ก็จุดเผาประจำเนาะ
สอง ครับ
048กับ 67 76เนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
สรุปเนาะหลังนิวมาเนี่ยเอา
เนาะสรุปนะครับผม
จับ อย่ามือบังเด็ก
ดูในวงกลมนะครับผมชุดเน้น
จับไว้
048กับ67ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าทะเบียนรถเรานี่7666 66นี่ไม่ชอบเหรอครับ
ครับ ไม่ชอบครับ
โอ
เราบ่มักหกหก
้
แต่
เดี๋ยวแต่ FC
เลขเบิ้ลนี่ก็ออกบ่อยครับเลขเบิ้ลปีนี้เลขเบิ้ลออกบ่อย
66ออกไปโอปอออกแต่เก่าๆเนาะ
ออกแต่ 99นะครับ
66ขั้นออกเนาะ
ครับแต่ก็ไม่แน่เนาะ
เป็นไปได้7666%
เป็นโค้งสุดท้ายฝันว่ายางแตก
ครับ
ฝันว่ารถยางแตกนะครับผมทะเบียน7666นะครับผม
ทะเบียนงาม
3ตัว
FC จดไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ เป็น
เดี๋ยวให้ FC เป็นจดก่อน
เลขความฝันนะครับของน้องนิว
จดไว้เด้อค่ะเบิ่งแล้วก็จดไว้105 048 97 87รอง67เมื่อนั้นปล่อยมาเป็นตัวรองเนาะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องนิวนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับ FC ครับผมชุดเน้นของน้องนิวก็คือทะเบียนรถนะฮะทะเบียนรถแต่ชอบตัวหน้านะครับผม76นะฮะแนวทางของน้องนิวแล้วก็เลขทูบนะครับผม นี่นะครับแนวทางนะฮะน้องนิวจิตสัมผัสนะครับผม2งวด200,000นะครับ FC ครับผมมาลุ้นงวดนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ